เฮียนเลิกเด่นน้องเลยหิวมาซือมามาให้ต้มมามาให้อยากกทั้งอยากลูกทั้งยากต้มให้กินเศร้าเนยเอาต้องกินหน่อยากนอกนี่มือพอน่องให้เปมันก็ไปเห็ดวีอู้ปัญญมันแพลนี่มันดื้คือยังอืมเนาะเดือนไม่เป็นไรมันท่าน ผูู <c oughs> ูไปหนังแล้วเปิดไหโอ้ยเอานอนก็มานอนมาหนิสิบสิบโมงเกียจนาทีมามาอยากกินยังเสียบหน้ามันอยู่ตอนนี้เนาะ กแนยวยล็บแขนวยอแนแนติงไรนีงแมันมาลงซ้ำมือสามคืนจุ๊บเจ้า่ดงันเขาเงี่ยนอยอเขาเงียนอยู่เขาจะไรเดือดพวกนี้ได้มาหงี่ยนแล้วก็ขึ้นไปขี่จะไรเดือเลยแงงก็เอาแต่ว่า นายจักนำเขาแล้ว้องเสียเขามาลงให้เด็กหน่อยขี่ขนาีบกิ่คนละสาบาทนึ่งซ0พันแล้วไปอะงานนี่สิแต่ละซีพันมั้งซีหาพันผูทเฮงยุเด้ขี่เฮงยุรถสิงนรถสิ่อพัน้อพนอยากขี่พี่เย K นั่นก็บอกเขาเด็กน้อยสิบพันเนอะสิโอ้เลนเลียงนอนกับนอนมึงเด้งดึงบริสีิมึงด้งดึงป้าอย่าไปแกะเด้อนั่นผัดลมผัดเถา้ะนี่ผัดลมผัดเถาฮิปเด่นโพราขีพี่สิมึงเด้งดึงอยู่สีมึงด้งดึง

ขอด้วนะลูกของเนย้ก็้อเลยอจะต้มจะซื้อห่อหนึ่งจะจะจะายก็ต้มให้ให้เลยลูกให้เยห่อนึ่ง้าซืองีเอาน้องไห้ต้มมีเทานี้น้องต่นเจะไินา้าอลยแถ้ายืมาสิพันเแล้วดูาสไเลิกเรียนเขากสิ คุณมองชะละเดื่ออยู่ใช่ไหมนี้มันก็หัวแล้ววันเดกอผมแล้วตั้งหือนผมไม่ได้ตั้งนั่นนี่เด้อเอาเสียงมาหาชะละเดื่อดูอย่าเห็นเอือนเลยลูกเอือดเลยน้ำเอือตอนคำก็มาขึ้นบิ้ดมือมาขึ้นโลอีกอย่ายมันแหวบนะอย่างมัน ก็จนเด็กหน่อยเป็นวินเลยอาดจิามือออาเด็กหน่อยเงานอนค่้าอมแล้วนได้อยบีบไปมันแน่ๆเ้าเสียมน้าเลยห่อนนะจั๊กบอกว่าบอบัต้มบ่ต้มยากเนาะไม่ต้องกินเดาอะบอว่างเห็ดบยไปเอาเนาะ

มาบีบเองมาเห็ดเองมามาปัญญาเท่นซ้อมน่องค่ะหอนเน่ยกินเห่าบ่าต้งกินต่วะยาน้องยังได้อาหารกรอ่ติดกระดกแมงนี

แต่ป่าเลยใช่ห้ g งประห้มดห้ห้มดิดีเล <c oughs> เออมาแม่หายมาเห <c oughs> ยียบน้ำใช้หนกนี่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  <c oughs> อุพว่วงแม่เป่าหายนะกินมานนี่กินกินแข่งกันไปเลยอุ้ยเนยหิวข่าวเฮงจอดบน,นบน <c oughs> ไปกินเพิ่มอยู่ซ้ยเนยเดี๋ยวนี้ม <c oughs> าทำปังเขาเราไปกินใช้เดี๋ยวนี้

Nãy ibu cảm ơn bồn, là sợ nữa sợ nữa xuôn nữa mà, nó nữa nó, nó nữa nó, ngọt ngọt nữa nữa nha, nơi, nữa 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 nè nữa không? nữa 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 nè nữa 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 nè nữa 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 si nữa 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 nữa

Đưa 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 เดี๋ยวสีไปเอาตุกตามาบังลมหายบังเหยียบน้ำหายมาบอกว่าเอือยตีเอื่อยตีอยู่สิโอ้ไอโนดับเดียวมันเดี๋ยวสีเอาตุกตาใหญ่มาบังลมหายก่อน 就这个六块。<Okay. S 1> <sh arp inhale>